ยกนี้นี่ออกมาเดินเบียดเลยนะครับฉัตรชัยเล็กโอ้พยายามจะเบียดถึงตัวนะครับมีหมัดนำไปด้วยดูว่าเพชรแท้เองก็ไม่สนแล้วครับอาศัยความเก่านะครับพยายามจะกดแขนเอาไว้ไล่แขนไม่ให้ฉัตรชัยเล็กนั้นตีได้ถนัดเริ่มจะมีลูกขวางมาช่วยด้วยนะครับฉัตรชัยเล็กตีโอ้โหงัดมาแต่ละเม็ดนี่ก็หนักๆแรงๆทั้งนั้นเลยนะครับเอาละครับยุบย่นไม่ได้นะครับเจอทรงนี้นะครับถึงตัวตลอดโอ้ยกระทุ้งมาดูนะครับหนักๆเลยครับ
โอ้โหแกขวางแทงน่ากลัวเลยครับแทงถึงหน้าแหมต้านอยู่ไม่อยู่ครับเพชรแท้เพชรแท้ครับแหมตอนนี้ต้องเปิดตำรารับให้ทันครับโอ้ฉัตรชัยเล็กพอเปิดเกมบุกแล้วมาดูทำได้ดีเลยนะครับถอยแล้วแกเตะไม่โดนครับพอเดินเสียบแล้วน่ากลัวครับพี่บอล
อ้าวนี่ครับโอ้โห นี่ครับแหมเริ่มจับเริ่มมัดได้แล้วนี่ครับยกกระแทกเข้าไปโอ้โหนี่ครับโอ้ยแต่ว่าอืม มากรรมการแกะแยกก่อนครับโอ้โหเวทค่อนข้างใหญ่ครับนี่มาตอนนี้มาโมโหแล้วยกที่แล้วโดนเจ็บๆไปโมโหแล้วครับฉัตรชัยเล็ก
เอาละครับเดินขย่ำเลยนะครับตอนนี้วงในมีลูกขวางแล้วก็แทงดูว่าหนักๆแรงๆโอ้เพชรแท้นี้โดนไปเยอะเหมือนกันนะครับแต่พยายามจะใช้ความเก่าแล้วครับจะสู้เอาฮุกซ้ายก็มานะครับโอ้เริ่มออกอาการไม่ดีให้เห็นเบียดเลยครับฉัตรชัยเล็กดูว่าจะเช็คบิลให้ได้หรือเปล่านะครับ
อ่ะเร่งเยอะเหมือนกันนะครับเร่งเยอะเหมือนกันนะครับฉัตรชัยเล็กอ่ะเพชรแท้ตั้งหลักตั้งลำได้ได้หรือยังครับคู่เอกของเรานี่ใช้แรงกันเยอะเลยครับทั้งฉัตรชัยเล็กกับเพชรแท้ครับสาดแข้งขวาไปครับอ่ะเพชรแท้โดนกระซวกมีขวางฟันศอกครับเอาละครับเริ่มเริ่มจะขวางได้ขวางแล้วทำอะไรได้ไหมครับมาป้ายหน้าได้สวยนะครับเพชรแท้แต่ว่ายังไม่มีอาวุธตามครับ ยกนี้ยกสี่ผ่านไปหนึ่งนาทีครับ อะไรก็ยังเป็นไปได้หมดครับ อ่าเดินเดินมาครับเพชรแท้หลุดมาหลุดก็โดนแต่ว่าเตะยังไม่เต็มแข้งเท่าไหร่ครับ
อืม นี่ครับ ว่าอาจารย์สุทันบอกมันติดเชือกครับทำอะไรกันไม่ถนัดมา ว่ากันต่อกลางเวทีครับ โอ้ยนี่ครับบวกกันแบบนี้ครับอือหือเพชรแท้ โอ้ยมาดึงไม่พ้นเพราะฉะนั้นอ้าวตอนนี้แหมตั้งสู้เลยครับขวางไว้ยกเสียบ โอ้โหออกอาวุธกันแบบนี้แม่ยุบย่นนี่ถึงกับมาเสียเปรียบได้เลยครับ
สถานการณ์นี้จะเปลี่ยนเสิร์ฟหรือเปล่านะครับเพชรแท้นี่เวลาเบียดปล้ำในขวางแทงได้ก็ออกได้หนักๆดูว่าฉัตรชัยเล็กทำท่าจะยุบจะย่นหรือเปล่านี่นะครับมาหนักๆมาหนักๆอีกแล้วไปถอยตั้งรับเยอะไม่ได้นะครับเพชรแท้นี่ทีมงานสั่งเดินอย่างเดียวแล้วครับ
ดูว่าใครเดินก็ทำได้ดีนะครับยกที่แล้วฉัตรชัยเล็กเดินทำได้ดีครับแต่ว่าถอยถอยแกจะเตะไม่เป็นเตะไม่ค่อยโดนนะครับอ่าหลุดไปเหมือนกันครับเพชรแท้อ่าขยับแทงเข่าไปครับขวางได้ขวางได้ตีได้ไหมเสียบซ้ายได้ครับอ่ากรรมการสุทันจ้องเท่าแม่ถ้ายังออกอาวุธอยู่ตีกันอยู่ก็จะปล่อยให้ตีครับ ล็อกมา อ่าแต่ว่าไม่ต่อเนื่องก็ต้องกดแยกเลยครับ
มาตามกันต่อนะครับก็พยายามจะฮึดอยู่นะครับเพชรแท้ ทั้งหมัดทั้งแข้งนะครับเดินขยับเข้าไปแต่ว่าฉัตรชัยเล็กนั้น รูปร่างช่วงชกดีนะครับแล้วก็ดูจะมั่นใจนะครับก็ชกในเกมตั้งรับไว้ก่อนนะครับออกแข้ง แล้วก็วนไปรอบๆเวทีนะครับไม่ปะทะด้วยแล้วครับเอาไม่สนแล้วครับเพชรแท้เวลายังเหลืออีกสองนาทีเศษๆนะครับให้ได้ลุ้นขยับเข้าไปมีแข้งขวา
อ่ะพยายามจะเร่งสุดฝีมือเหมือนกันนะครับ ทางด้านเพชรแท้มาแต่ว่าฉัตรชัยเล็กก็ยังตอบโต้อยู่ครับ เพราะว่ารับอย่างเดียวรับอย่างเดียวไม่มีคะแนนนะครับ ฉัตรชัยเล็ก ยกที่สามนี่แกทำท่าจะเช็คบินได้ครับยืดเยื้อมาถึงยกสุดท้าย
นี่ครับ หันมาทางด้านมุมแดงนะครับฉัตรชัยเล็กศิษย์ทองปอนครับชนะคะแนนเพชรแท้สสต้อยแปดริ้วแบบสนุกเลยครับ